สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Dome โดมิแนนต์นะครับผม ก็วันนี้ยังอยู่ในรายการคนทำเพลงอีกเช่นเคยครับ วันนี้เป็น EP อยู่ที่ EP 9 แล้วใช่ไหมครับน้าโมริ
ครับครับครับ สวัสดีครับ
โอเค ก็วันนี้ยังอยู่ในเรื่องของ EQ อยู่อีกนิดนึงนะครับผม ก่อนที่เราจะมาเข้าในเรื่องของ การใช้ EQ เนี่ย เดี๋ยวลองมาทำความรู้จักย่านความถี่กันก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไง ก็เดี๋ยวจะให้นาโมริเขาอธิบายให้ฟัง
ครับ
ทำให้ดูเลยนะครับ
เสียงต่ำเสียงกลางเสียงแหลม
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คืออะไร ประมาณไหนนะครับ
ไปดูกันเลยครับ
ครับเพราะฉะนั้น oscillator นะฟังเสียง นี่ก่อน100 เฮิรตซ์นะครับเสียงต่ำ1 2 3บวก เป็นยังไงบ้าง ได้ยินไหม ได้ยินเสียง ต่ำต่ำอันนี้คือ100 เฮิรตซ์นะครับ ครับ ต่อไป 1K 1กิโลเฮิรตซ์นะครับตอนนี้นะครับ1,000เฮิรตซ์นะครับ โอเคลองดูนะครับ1 2ยัง1 2 3ครับเสียงแบบนี้นะครับ แต่เปิดดังมันจะ หนวกหูเนาะ ครับ หยุดก่อนปิด ต่อไป 10K นะครับ 10K นี่เสียงสูงมาก นะครับ ลองดูนะครับ ได้ยินหรือเปล่าครับ ลำโพงไม่ดีก็ไม่ได้ยินนะ ลองฟังดู1 2 3ได้ยินไหมอีกอันหนึ่ง ครับอันนี้คือ 10K เสียงสูงมากนะครับ อะไรเนี้ยนะครับ อันนี้ก็ถ้าเปิดดังมากมันจะ แสบหูนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับผมที่ได้ฟังมาย่านความถี่ 100 เฮิร์ตซ์แล้วก็ 1K แล้วก็ 10K ครับผมเสียงก็จะแตกต่างกันนะครับ
เสียงต่ำได้ยินไหมมือถือคนไม่ได้ยินได้เลยนะ
ไม่ค่อยได้ยินแต่ได้ 10K นี้ในมือถือนี้ได้ยินนะ
คิดว่า
ใช่ไหม
ครับแล้วแต่ยี่ห้อละมั้ง <laughs> ครับ
แล้วแต่ยี่ห้อ <laughs> โอเค แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า EQ เนี่ย มีกี่ประเภทนะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ย EQ มีกี่ประเภทครับนาโมริ
ประเภท
ใช่
EQ นี่นะ Equalizer ใช่ไหม
ใช่ครับ
มี Graphic Equalizer และ อะไร
Parametric
เออรู้อยู่เนี่ย ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะ
ครับ
อาจจะมีอะไรแปลกๆออกมาก็ได้สมัยนี้นะ
ครับ
แต่ว่า ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว EQ นี่ Graphic EQ และParametric EQ
มาดูที่ Graphic EQ ก่อนนะฮะว่า วิธีการใช้ส่วนใหญ่เขาใช้กันยังไงครับ
อ่ะ Graphic EQ เนี่ย คือ น่าจะ เห็นง่ายกว่านะไป
เห็นได้ทั่วไป
เห็นบ่อยนะ
ครับ
อย่างอะไรบ้างอะคาราโอเกะหลังคาราโอเกะหรือว่าในรถยนต์ก็มีนะเมื่อก่อนนะ
ร้าน
เดี๋ยวนี้มีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
ครับ เครื่องเสียงบ้าน
มีเครื่องเสียงบ้านหรือว่า งานวัดอะไรก็เห็นนะโรงเรียนโรงพยาบาลก็ อาจจะอยู่ห้องอะไรอะไร
ห้อง control
เออมีแบบนี้
<laughs> การใช้เนี่ยใช้เพื่ออะไรครับสำหรับ Graphic EQ
อันนี้ก็ส่วนใหญ่นะ
ส่วนใหญ่
จริงๆก็ใช้กับอะไรก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าทำ PA จะ
PA
ถ้าทำ PA ภาพรวมทั้งหมดก็ใช้หรือมอนิเตอร์บนเวที
อืม
เพื่อการ feedback พวกนั้น
feedback นี่ก็คือพวกเสียงหอน
ใช่
หอนฮิงฮิง
ใช่ ความถี่ตอนไหนห้องก็ต้องเอาฮอฮอฮอหาที่ฮอได้ขึ้นลงขึ้นลงหินก็
ครับ
สูงกว่านี้มั้งอะไรเนี่ย 1K 2K 1.5K ยิ่งเยอะยิ่งดีบันนะ
ครับ ครับ ครับ
ยิ่งละเอียดมันจะปรับได้ละเอียดครับ
ปรับได้ละเอียด ครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ย Graphic EQ เนี่ยหมายถึงว่าจำนวน band ก็จะมัน 31 band ยิ่งเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ
ก็ แพ้นะ
<laughs>
<laughs> ยิ่งเยอะยิ่งแพ้
ครับ
แล้วก็ยิ่งเยอะยิ่งดีหรือเปล่าอยู่ที่สถานการณ์นะ
ครับ แล้วจะ
บางทีมันใช้เวลาเยอะไงปรับ ยิ่งปรับเยอะมันจะยิ่งใช้เวลาเยอะ
ใช้เวลาเยอะครับ แล้วอย่างในกรณีที่เป็นแบบผมเคยเห็น Graphic EQ ในของพวกเอฟเฟกต์กีตาร์อย่างพวกของ MXR
อ๋อ
อะไรพวกเนี้ยที่มันมีอย่าง Boss เงี้ย Boss EQ
5 band 7 band อะไรอันนี้ก็
5 band 10 band อันนี้ก็คือหลักการใช้ ก็คือใช้แบบเดียวกัน
ใช่แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ anti feedback หรืออะไรนะ
ครับ
คือ ตั้งใจทำให้เป็นเสียงเอาแหลมขึ้นทุบร้อนหรืออะไรนี้นะ
อ๋อ
คือ
ปรับ
สร้างสรรค์ <laughs> สร้างสรรค์ <laughs> สร้างสรรค์แล้วกันนะ
สร้างสรรค์สร้างสรรค์ ครับ
เพื่อสร้างสรรค์
สร้างสรรค์ sound กีตาร์ของแต่ละคน
แต่จริงๆทำให้ใจจะยินดีครับ
อะไรประมาณนี้ ต่อไปก็ในเรื่องของ Parametric EQ ครับ Parametric EQ เนี่ย วิธีการใช้เนี่ยแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างคือที่ใช้นี่ก็จุดประสงค์นี่ก็ไม่เหมือนกันนะส่วนใหญ่จะใช้พารามิเตอร์ EQ นี่ ไม่ค่อยเห็นนะ
ไม่ค่อยเห็น
ทั่วไปไม่ค่อยมี
หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ
ครับ ก็มีหลายแบบส่วนใหญ่จะอยู่ในบอร์ด mixing board นะ mixer ถ้าดิจิตอลต้องมีทุกตัว
อ๋อ มิกเซอร์ ครับ
อนาล็อกก็มีนะเมื่อก่อนก็
เป็นพา
high low mid
Mid Low Frequency
mid high อะไรอันนี้ก็เป็น parametric เหมือนกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าดิจิตอลจะส่วนใหญ่ ไอ้ frequency เนี่ย
มี Q
มี Q คืออันเนี้ยนะ
Bandwidth
กว้างแคบ
เดี๋ยวไปดูกันว่า Q คืออะไรนะครับ เดี๋ยวจะให้นามริอธิบาย
ครับ อธิบายพารามิเตอร์ของ parametric equalizer นะครับโอ้โหยากจัง parametric equalizer นะครับมา เนี่ยนะดูกราฟจากนี้อันนี้เขียนว่า frequency นะครับหน่วยเป็น Hertz นะครับ Hz นี่ Hertz นะครับ <laughs> แล้วก็ นี่ความถี่นะความถี่อันนี้ 20K สูงมากนะ หูคนเนี่ยได้ยินถึงตอนนี้ โดยเฉลี่ยแต่ผมไม่ได้ยินแล้วล่ะอายุเยอะแล้ว นะ 10K พอไหวนะ แล้วก็1K นี่เสียงกลางอันนี้ ในกราฟนี้ อยู่ตรงนี้พีคอยู่ตรงที่500หรือ 600K อะไรนี่นะไม่ใช่ 600K ขอโทษที600 Hz นะครับ นะ600 Hz นี่ที่ผมพูดอยู่เนี่ยฮาร์ดเนี่ยประมาณนี้600น่าจะนะ และ เสียงต่ำคือ 20 Hz ถ้าต่ำกว่านี้คนไม่ได้ยินเนาะ ลำโพงก็รับไม่ได้ละมั้งนะ ไมโครโฟนก็รับยากนะครับและ เนี่ย Q คือ bandwidth กว้างก็ได้แคบลงก็ได้อันนี้อยู่ที่ตั้นอันนี้ gain เป็นเดซิเบลอันนี้ก็ ถ้าอยากจะขึ้นเยอะก็ขึ้นไปเลย อยากจะลดก็ลดไปเลยมี3อย่าง frequency แล้วก็ gain และ Q เนี่ยส่วนใหญ่จะ3อย่างนะปรับได้ผสมกันอันนี้มีผู้เก่าเดียวนะเดี๋ยวนี้ผู้เก่าเดียวแต่ว่า band มีหลาย band สมมติว่า3 band ก็มีนะYamaha Auto จะรู้สึกจะ5 band นะ ถ้า7ขึ้นไปมันวุ่นวายแล้วนะครับนี่คือ parametric equalizer นะครับ